อืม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  เออ อืมอืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืมสวัสดี มา ผมอยู่ในเกมเกมใหม่นะ เกมที่เพิ่งเปิดใน steam ยังเป็น เวอร์ชัน beta อยู่เลย ตอนนี้ก็มาอยู่กันในโหมดทดลอง เล่น ไม่ทดลองเล่น โหมดฝึกสอน มา ตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้วเนี่ยใช่ให้ทดลองอัปเกรดปืนดูสิ เอาเอาไหนอะ เดี๋ยวเราเกรดได้เลย อ๋อกดอย่างนี้
Armory level one.
กดกด กดที่เดินเลยไม่เลยเหรอ อ๋อเป็นอย่างนี้ นะ อ๋อมันจะให้อัปเกรดปืนก่อน อ๋อนี่ไงกดทีเดียวได้
Armory level two.
เลย
Armory level three. Armory level four.
มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ
Armory level five.
นี่อ๋อ เฮ้ย แต่งได้หลากหลายอยู่นะ จริงๆมันก็ไม่หลากหลายมากหรอกแต่ว่า มันแต่งได้ในระดับหนึ่งเลยนะทำไปเล่นไป
All right.
อ๋อปรับ
Now let's buy some consumables you'll need for the battle.
อ๋อโอ้ ปรับเซต ได้ด้วยนะว่าจะแต่งแบบไหนอะ อะไรนี่คือยา ไงต่อให้เราทำอะไร
Time for a warm-up. Try walking, running, sitting, and climbing.
อืมเอาลองอยู่ลองอยู่ ปึ๊บ backward ไปทางซ้ายไปทางขวา ลองนั่ง อะไร กระโดด
อ้าว ส่งเปลี่ยนไป
เราทำอะไรอ่ะ Amplify Hearing Amplify Hearing Amplify Hearing คืออะไรเอ่ย อะไรคือ Amplify Hearing เอ๊ะ อะไรคือ Amplify Hearing ไม่เข้าใจทุกคน ต้องอยู่บนที่บ้านก่อนนะ พี่คิดอย่างให้ดูเหรอ
Here! An enemy is approaching.
อืมอ๋อผม มากับผมแซดแต่ว่าแล้วถ้าไม่ทำอะไรเนี่ย
Target found.
มันบอกว่า amplify hearing แล้วเราจะ amplify ยังไงอะไม่เข้าใจอะทำยังไงทุกคนมันต้องมันต้องกดยังไงอ้าวเปิดหายไปแล้วหมดอ๋อโอเค Amplify healing Amplify Disable scan grenade Hold for three seconds ยังไงต้องไปจุดตรงไหนก่อนเปล่าไม่เข้าใจ
This way. Let's go.
ปิงปิงแล้วยังไงต่อเอ่ยปิง
Well done. You're getting the hang of it.
อ๋อ
In the training simulation, you can always access the V X market.
โอเคโอเค มันคืออะไรอ่ะ
Now,
ยังยังยัง ไม่เข้าใจเลยว่าให้ทำอะไรอ่ะนี่คืออะไรให้ทำอะไรต่อกระสุนเก้ามมให้เต็มลองยิงดูนะ
let's try out your weapon.
reload อ่าอ๋อ lean shoulder in อ่า in down อ๋ออ๋อถ้ากด double click เราจะต้องคลิกขวาสองครั้งนะมันจะเป็นการเปลี่ยนระดับให้ซื้อระเบิด ครับก็ weapon อ๋อเดี๋ยวจะเป็นระเบิดแล้วก็โยนเงี้ยเหรอได้ต่ออ่ะเอาอีกโยนอีกอ๋อซื้อระเบิดอันใหม่มาเหรออ๋อใช้ใช้ปุ่มจีก็โยนได้โอเคโอเคให้ทำอะไรอ่ะไปโจมตีโจมตีตรงไหนอ่ะไม่เข้าใจเลยแต่ไม่ไปโจมตีตรงเป้าหมายใช่ไหมไหนเป้าหมายไหนอ่ะ By shooting of them shooting of them ตึ๊ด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  ไหนถ้าเราไปตามอ๋อตรงนั้นไง แหมนี่ก็รีบไปหน่อย วิ่งมาตะไกลเลย ขอลอง
Do you mind?
ลองซื้อปืนอื่นไม่ได้เหรอ ถามจริงเออ
Equipment level one. Equipment level two.
อันนี้คืออัพหมด ทุกอย่างเหรอ
Equipment level three. Equipment level four.
ใช่นี่เอาหมดทุกอย่างเลย
Equipment level five. Tactics level one. Tactics level two. Tactics level three. Tactics level four. Tactics level five.
เออนี่แหละ ทำอะไรอ่ะ Finish up enemy by shooting game
Firearms aren't the only means of attacking.
โอ้
You can also use melee weapons
Wasn't that neat?
อ๋อ
when you're in a pinch.
ลืมบอกนี่เป็นเกมของ จากอ่าประเทศเกาหลี แต่ค่ายที่ทุกคนก็น่าจะรู้ซึ้งกันดีถึงกิตติศักดิ์อันยิ่งใหญ่ Nexon นั่นเอง แค่พูดชื่อนี้ ก็การันตีแล้วว่า ไม่น่าเชื่อถือ <laughs> ไม่น่าเดินมาไกลเลยต้องกลับอีกโอ้ย นี่ผมวิ่งแบบ ให้เร็วขึ้นแล้วเหรอ นี่คือเร็วสุดแล้วเหรอ ตีระยะประชิดตีระยะประชิดตีระยะประชิด
When you're on a
อะไรโอ้โห
Don't
mission, you have to
เป็นท่า takedown ที่
underestimate me.
adapt to the
โง่ ง่อยมาก
I can't let you live.
situation in real time.
Sorry.
You can take items from the enemy,
ขอ takedown ที่ดี กว่านี้นะคราวหน้าคราวหน้า
open a crate, or use your own special moves.
อ๋อทางซ้ายคือ summon item โอ้โหแทบแทบไม่เห็นเลย โอเค เรากดแบบคลิกขวาเร็วๆได้ อ๋อ โอเครีไว้
Aren't you glad I was around?
เพื่อน สอนยันวิธีวิธีชุบชีวิตเพื่อน เป็นเรื่องที่ดี Basic to basic ทุกคน ท่องไว้ Basic to basic พื้นฐานสำคัญเสมอ ใช่ แม้แต่การกด X โง่ๆเพื่อเพื่อช่วยเพื่อนก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญ เราจะดูถูกพื้นฐานไม่ได้ นะ
Well done. Now, let's go over consumables and action moves.
ไป ยิงยิงปืนระหว่างโหนบาร์ไม่ได้เหรอ อะไรเนี่ย Signature Action อะไรโปรยเงินเพื่อ ห้าคือ ใช้ผ้าน
I need to recover for a moment.
แผลอ๋อ หกคือใช้ armor โอ้
You'll be working with several other agents.
โอเค
Use pings to communicate with them.
แล้วไงต่อ ให้แพ้อะไร ping
Let's try this spot.
use enemy detect ping คือไง อ๋อ ก็กดค้างสินะ แล้วเราจะบอก ยังไง
I'm thinking of attacking from there.
อ๋อเดี๋ยวมันคลิก
Here, an enemy is approaching.
อ๋อ Backup request ก็คือ backup request อัน นี้
I need backup.
นี่กดเร็วๆเร็วๆด้วยเนี่ยนะ มีคีย์ลัดนะ กดค้างไว้แล้วก็เห็นคีย์ลัดไหม น่าจะปรับได้นะ
Can I get some backup, please?
ในภายหลัง Open Status Board อะไรอะแท็บแล้วก็ Hold อ๋อให้ลากให้ลากพื้นที่ อ๋ออ๋ออ๋อมันจะเป็นการบอกเพื่อนเราได้
Now, let me tell you about
This way. Let's go.
อ๋อ
the essence of your mission.
โอเคโอ เคโอ้น่าสนใจนะเนี่ย
The seed. The seed has been dropped. Retrieve it now.
เฮ้ย ถ้ามันชี้เพื่อนอย่างนี้ได้แสดงว่าตอนเราอะเราเราเคลียร์ได้ไหมทีเล็กอ๋อนี่ เนี่ยทุกคนลองคิดดูเล่นๆด้วย เราบอกเพื่อน เอ้ยเดี๋ยวไปซีเอง แล้วเราจะไปกันยังไง เราจะเพื่อแบบคร่าวๆใช่ไหมว่าเราเอ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปอย่างนี้เลย ป๊าบป๊าบอ้าว อ๋อ อ่านี่เราอยากบอกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราอยากไปอย่างนี้ เพื่อนเราก็จะรู้แล้วว่าเราไปแบบนี้ อ่า เพื่อนเราอาจจะบอกเอ้ยงั้นเดี๋ยวกูไปดูแบบนี้ นี่เพื่อนเราจะวาดทางแบบนี้ แต่มีประโยชน์นะ แต่ต้องตองต้องรอดูตอนเล่นจริง ว่าจะใช้ได้จริงเปล่า โอเค ฝึกกันต่อดีกว่า เอาอะไร เอาโล่มา
Don't worry, you can count on me.
กดค้างเหรอ หืม วางวางวางไงอะ เอาแล้ววางไง ให้ F ค้าง ไม่ได้เลย F ค้าง แอนซีชิล เดี๋ยว
The seed has been dropped.
ทิ้งก่อน
Retrieve it now.
คือเราเก็บ
The seed.
บอมขึ้นมา
I won't let you down.
อ๋อโอ้
Secure the area for me.
โห นี่คือที่เราต้องวางระเบิดใช่ไหม
The seed has been planted.
แล้วก็
Secure the area.
ให้ป้องกันพื้นที่
Uh-oh. Tracking assistance will be over soon. Hurry up.
อืม มันก็เป็นแค่เมิด เออเมิดโหมด โหมดวางระเบิดทั่วไปดีทุกคน เกี่ยวในเครื่องบินกัน
Has detonated. Well done.
อันนี้ สินะ
Looks like you're ready for the real deal.
อืม
Your training simulation is complete.
มีการฝึก อ๋อ
Good luck.
ก็ มีการฝึกใช่ไหม โอเค นี่ก็เป็นโหมดฝึกของ เกมเอ่อ Velled Expert นะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยว ทิ้งลิงก์ไม่ใช่ทิ้งลิงก์ ไป search ได้กันเลยใน Steam แต่ยัง ถ้าไป search ยัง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 เล่นไม่ได้นะ ต้อง ต้องขอสิทธิ์ก่อนนะ มันก็ได้อยู่ที่หน้า Steam ก็กดได้เลยว่าขอสิทธิ์การเข้าเล่น มาละไปเจอกันใหม่เด้อทุกคน